อะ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  OVERJENGJAEW
โอ เคพออยู่บนนั้นไปเร็ว มาแล้วผมมาแล้ว กดไปก่อนเลยหนึ่งอัน
Hey, don't shoot!
ขึ้นไม่ได้แล้ว ออกก็ไม่ได้โอ้ เฮ้ย อะไรมันอยู่บนหัวเรานี่หว่า ยังไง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  เฮ้ยโอ้ อืมเออ โอ้ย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  อืม โอ้จักรสุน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 แป๊บจักรสุนแป๊บ โอ้ โอ้ โอ้ย นี่มันเล็งเราจากข้างบนหัวได้ด้วย โอ้ ชักศูนย์แป๊บชักศูนย์แป๊บ เฮ้ย โดดได้ไงวะ เฮ้ย แย่แล้ว เย็ดเคปืนทอง เฮ้ย ว้าวโอ้ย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 เกือบตายแหล่แล้วโหลหมดแหล่แล้วโหลหมด เฮ้ยเหี้ย โอ้ยตาแสบตาเลยแสบตา โอ้อีกอันหนึ่ง เฮ้ยมึงจะหยอดเรื่อยๆไม่ได้นะ เฮ้ยกูโลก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 โทษกูโลก ผมโลกครับพี่ขอโทษครับเฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะเยอะ เฮ้ยเชี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยถ้าเมื่อกี้โดนแล้วก็ถ้าดอกเมื่อกี้โดนแล้วก็ตายแน่ แต่เอาเลยเต็มกันโอ้ยหมดแล้วทุกอย่างที่เอาไว้ฮิว อ้า เฮ้ย
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้าไปในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอดแต่ถ้าตาผมไม่พลาดแน่นอนจะเป็นหลอดซีนอน
เอ้า
มันกินเข้าไปในดวงตา
ตายกูตายกูตายแน่กูตายแน่ เฮ้ยอย่าบังนี่ ว้าว เอ๊ะไม่ได้ละกูอยู่ไม่ได้ละ เดี๋ยวลงไปหาของแป๊บนะพี่เดี๋ยวมันก็มา เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ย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  ยิง ยิง เฮ้ยยินดีใจตรงกันอีก แม่งเอ้ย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  เฮ้ยไม่มีใครพ้นด้วยโอ้ เป็ดโจด โอ้ยคุ้มคุ้มเลยคุ้มรอบนี้คุ้มเขายิงอะไรกันเขายิงอะไรกันเราไปดู เอาตายแล้วดีกว่า โอเคสิบห้านาที สบาย เอ๊ะเราไปลงตรงนั้นก็ได้นี่หว่า ฮึบ อุ้ย
Don't shoot! Hey, Raider. Hey, Raider.
โอ้ thank you อ่าของ
Thanks.
อืมอะไรโอ้โหบูเกตพี่เด็กคนดี นี่เนี่ย ไป วู้อู้เกือบไปแล้ว สองที เฮ้ย อุ้ยเกือบเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว อ่า เก็บอะไรได้บ้างเนี่ย โอเค ระเบิด ไปออกกันดีกว่า โอ้โอ อืมโอเค เออ เฮ้ยมันยองแยง ยองแยงใส่ อืมหลบหลบหลบ เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย ออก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  ออกอุ้ยเกือบ ฮะ <laughs> บ๊ายบายครับ โอ้ คุ้มเลยคุ้มรอบนี้คุ้มอุ้ยได้ของทองมาสองอันคุ้ม เป็นยังไงบ้างครับคลิปในวันนี้สนุกไหมเอ่ยถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะติชมหรือให้คำแนะนำผมนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ